จังหวัดปราจีนบุรีจัดกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติปี 2567 และกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันสำคัญของชาติครับ นางจารุณีกาวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ ปี 2567 และกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันสำคัญของชาติไทย ณ บริเวณด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ศาลากลางจังหวัดปราจีนบุรี ตำบลไม้เค็ด อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ พร้อมประชาชนจิตอาสา ร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากครับ ทางด้านของสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 9 สาขาปราจีนบุรี กำหนดจัดกิจกรรมโครงการวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ ปี 2567 และกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และเป็นการสร้างจิตสำนึกให้เกิดความรักความหวงแหนทรัพยากรป่าไม้ของชาติ โดยร่วมกันบำรุงรักษาต้นไม้ด้วยการพรวนดิน ใส่ปุ๋ย กำจัดวัชพืช ตัดแต่งกิ่งไม้ และรดน้ำต้นไม้ในพื้นที่ เพื่อเป็นการบำรุงรักษาต้นไม้ที่ปลูกไว้ให้เจริญเติบโต และเป็นการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้อันมีค่า และกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เพื่อความเรียบร้อย สะอาดสวยงามของสถานที่ราชการครับ